สวัสดีนะครับทุกคน พอดีวันนี้มาแปลกหน่อยเนาะ พอดีว่าผมมาเจอ trick นะครับ ที่ผมว่าหลายๆคนอาจจะรู้แล้ว หรือว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยเพิ่งรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Mantle Jump เนาะ ผมอะหาวิธีที่จะ Mantle Jump โดยแบบก้มครับ แต่ว่า ทำยังไงยังไงมันก็ไม่ติดสักที ทุกคนเป็นเหมือนผมไหม ครับทำยังไงยังไงผมก็ทำไม่ได้ ผมทำได้แบบเงยนะครับ นี่ครับ ทำเป็นได้แบบเงยนะครับ แบบก้มทำยังไงก็ไม่เคยติดนะครับ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ คือว่าผมไปเจอนะครับ จะเรียกว่าไปเจอก็ไม่ถูก เรียกว่าลองแล้วมันได้ แบบมันนั่งยิงยิงเล่นๆในห้องซ้อมครับ แล้วว่ามันได้ ก็เลยว่าจะมาแชร์กับทุกคนนะครับ อย่างแรกไปดู setting นะครับ ผมว่าหลายๆคนอาจจะรู้แล้ว หรือว่าคนที่กำลังหา movement อยู่ก็ ดูไว้ก็ได้นะครับต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ คนที่เก่ง movement แบบมากๆนะครับ ก็พอทำได้ นะครับ ไปดู ที่จำนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นลูกกิ้งเมาส์ลงไว้นะครับ ก็ทำเหมือนที่ movement หลายๆช่องหลายๆท่านเขาสอนกันมาเนาะ มาครับงั้นเราจะมาบอกวิธีที่แบบวิธีดั้งเดิมก่อนเนาะวิธีดั้งเดิมเนี่ยเขาจะสอนกันว่า ให้เราเนี่ยขึ้นสลิงมาแล้วเกาะทำไงก็ได้ให้มันเกาะอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กด ลงหรือว่ากดถอยหลังนะครับ มองหน้าขึ้นหรือมองหน้าลง แล้วก็ให้จัมสลิงทันทีนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เนาะแต่ว่าคราวเนี้ยอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนาะผมมองหน้าขึ้นมันเลยติด พอมองหน้าขึ้นเนี่ยมันง่าย แต่ว่าหลายๆคนน่าจะเจอปัญหาเหมือนผมคือถ้าก้มลงเนี่ยมันจะไม่ติด เนี่ยครับ แล้วก็ยังไงมันก็ไม่ติด เนี่ย มันจะไม่โดดขึ้นไปเลย ส่วนวิธีนะครับที่ผมไปเจอมาว่าก้มแล้วมันติดเนี่ย ให้เพื่อนๆนะครับ กดเดินขึ้นมาก่อน กดเดินขึ้นมาก่อนนะครับ กดเดินขึ้นมาก่อน จะเรียกว่าเดินก็ไม่ถูกเรียกว่าเดินแล้วก็ถอยหลังลงประมาณนี้ครับ ให้เพื่อนๆนะครับเกาะ กดลูกศรขึ้นแล้วก็ถอยหลังลูกศรขึ้นถอยหลังอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก้มหน้าเนี่ยมันจะติด แต่ต้องบอกว่าผมอาจจะแบบไม่ใช่คนที่เก่ง movement มากเนาะมันก็จะไม่ได้ติด 100% นะครับ นี่นะครับ ถ้าติดแล้วก้มหน้าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ อยากให้ทุกคนนะครับ ลองไปฝึกกันดู แล้วก็มาแชร์กันว่าได้ไหม แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่าใช้วิธีเนี่ยผมก้มหน้าได้เนาะ นี่นะฮะ เป็นประมาณนี้ ซึ่งวิธีเนี่ยใช้ได้กับทั้งเงยหน้าแล้วก็ก้มลงได้เลยนะครับ เพราะว่าเงยหน้าเนี่ยก็จะติดเหมือนกัน แต่อาจจะติดแบบง่ายหน่อย แต่ส่วนตัวคิดว่าเงยหน้าเนี่ยกดแค่ถอยหลังลงก็พอครับ ไม่ต้องแบบมากดขึ้นแล้วก็กดลงไป เนาะ อ่ะ เนี่ยครับก็ วันนี้ก็จะมาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะเผื่อบางคนที่อาจจะยังไม่รู้ ผมก็มาแชร์ให้นะครับว่าอ๋อนี่วิธีการแบบ Mantle Jump นะครับ โดยแบบก้มหน้าเขาทำกันประมาณนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าช่องอื่นเขาทำกันได้ไหมนะครับ โดยการกดลงเฉยๆ แต่ว่าผมทำไม่ได้ ก็เลยมาแชร์นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนประสบปัญหาแบบผมอยู่ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันแค่นี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับ See ya.